คืนเหตุการณ์ที่ร.5 สวรรคต โดยมีหมอหลวงหลายคนได้ทำนายไว้ 4-5 ปีล่วงหน้า โดยช่วงที่ท่านขึ้นครองราชย์ท่านทำงานหนักมาก โดยเฉพาะช่วงที่ฝรั่งเศสกับอังกฤษออกล่าอาณานิคม เมื่อท่านต้องทรงงานหนักเพื่อประเทศก็ส่งผลให้สุขภาพท่านย่ำแย่ในเวลาต่อมา ค.ศ. 1906 ร.5 อายุ 53 ปี ท่านมีการป่วยอย่างมาก แพทย์บอกว่าท่านเป็นโรคที่ไม่ปกติ ไม่ถูกกับความชื้น และหมอยังพูดอีกว่าหากทำงานหนักอย่างนี้ ท่านอยู่ได้ไม่เกิน 4-5 ปีแน่นอน แต่ถ้ารักษาสุขภาพอาจอยู่ได้ถึง 80 ปี หมอจึงได้แนะนำท่านให้ไปยุโรปที่อากาศไม่ชื้นเพื่อพักฟื้น จึงกลายเป็นการประพาสยุโรปครั้งที่ 2 การที่ท่านไปยุโรปครั้งนี้ท่านก็ไปทำภารกิจให้ประเทศไทยอยู่ดีทำสนธิสัญญาต่างๆ เพื่อสร้างสัมพันธไมตรี และไปกู้เงินมาเพื่อสร้างทางรถไฟ โดยมีหมอจากไทยตามไปด้วย 2-3 คน เมื่อ 3-4 ปีหลังจากนั้น 16 ตุลาคม ค.ศ. 1910 ท่านเสด็จไปยังฟาร์มไก่ที่พญาไท แล้วท่านก็มวนท้องมากจึงกลับวังอย่างไว วันต่อมาก็ยังไม่หาย แต่ก็ยังเสวยได้ปกติในตอนเย็นในคืนต่อมา แต่หลังจากนั้นท่านรู้สึกผิดปกติมากกว่าเดิม ต้องเริ่มทานยาถ่าย แน่นท้อง จุกเสียด และอาเจียนออก หมอให้หยุดเสวย 24 ชั่วโมง วันต่อมาท่านคอแห้ง จึงดื่มน้ำเย็นและน้ำเงาะเพราะคอแห้ง แต่พอดื่มน้ำเงาะก็อาเจียนอีก หมอก็เลยสั่งว่าดื่มได้เฉพาะน้ำเปล่าเท่านั้น จากนั้นพระองค์ท่านก็ปัสสาวะได้แค่ครั้งละ1ช้อนชา ซึ่งผิดปกติมาก และวันต่อมาคือวันที่ 22 ตุลาคม ท่านเสื่องซึมมากและอาเจียนปัสสาวะน้อย แต่หมอก็ยังบอกว่าปกติ แต่อาการก็ทรุดลงเรื่อยๆ ท่านไม่พูดอะไรแล้ว หมอฉีดยากระตุ้นหัวใจเป็นครั้งคราว แล้ววินิจฉัยโรคใหม่ และเพิ่งรู้สึกว่าไม่ใช่โรคปกติแล้ว พระองค์อาจจะเป็นโรคไตชนิดหนึ่ง ปัจจุบันมีการสันนิษฐานว่าอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดและเป็นโรคไตเสื่อม นิ่วในไตไปอุดทำให้ของเสียคั่งทำให้ทรุดลงแบบกระทันหัน ในวันที่ 23 ตุลาคม พระองค์มีนัยน์ตาเหม่อลอย หายใจหอบเหนื่อย ถี่ๆเบาๆ ใช้ปากหายใจ พระราชินีได้ถามท่านว่าอยากดื่มน้ำเย็นไหม ท่านก็ตอบว่าอืม แล้วนอนต่อ แล้วลมหายใจก็ถี่เบาลงอย่างช้าๆ เรื่อยๆ จนดวงพระเนตรได้ปิดลงสนิท และหมอที่รักษาอาการตอนนั้นได้บอกว่า ในตอนนี้พระองค์ได้ทรงสวรรคตแล้ว พอทุกคนในวังรู้ก็ปล่อยโฮร้องไห้กันทั้งวัง ทั้งร้องไห้ทั้งเป็นลม จากนั้นมหาดเล็กก็ปิดล้อมพระที่นั่งอัมพรสถาน เพื่อปกป้องรัชทายาท รอการผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน ซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้มีการเชิญร.6 ขึ้นเป็นกษัตริย์ต่อไปของประเทศ ก่อนที่จะจัดพระราชพิธีตามแบบโบราณ จากนั้นวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีกลายเป็นวันรำลึกถึงการจากไปของร.5 นั่นเอง